สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่การมา กักตัวนะคะ กักตัวแบบ SQ นะคะ State of Quarantine นะคะ ก็กักตัวที่รัฐบาลจ่ายให้นะคะ หน้าสดเลยนะคะ ลงเครื่องมาแล้วก็ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ระบบการจัดการก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากค่ะ ทางเจ้าหน้าที่นี้บอกว่าทำได้แบบสุดยอดมากยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ แล้วก็การพักอยู่ที่รัชดานะคะ โรงแรมที่รัชดานะคะ เพิ่งลงเครื่องมาแล้วก็ ผ่านการตรวจคัดกรองนะคะแล้วก็ได้มาถึงโรงแรมก็ได้ทำการเช็คอินนะคะแล้วก็มี orientation นะคะ เกี่ยวกับ บอกว่ากฎระเบียบของการกักตัวเป็นยังไงนะคะแล้วก็มีเอกสารให้เราได้เรียนรู้ด้วยนะคะ ก็จะมี ที่พักนะคะเป็นเอกสารรายละเอียดพวกนี้นะคะที่เราจะต้องศึกษาไว้นะคะว่ากฎระเบียบเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะก็มีอย่างพวกอาหารให้เราได้สั่งด้วยนะคะ ก็เป็นราคาทั่วไปค่ะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ ราคาก็น่ารักมากนะคะ ก็เป็นราคาของโรงแรมเนาะ แล้วก็ระบบการจ่ายเงินนะคะ ก็คือจ่ายทาง QR นะคะ ก็คือ add ไลน์ของทางโรงแรมนะคะ ก็เพื่อจะสั่งอาหารนะคะ แล้วก็จ่ายเงินก็จ่ายทางตัว QR code เช่นกันนะคะ เป็น ทุกอย่างต้องออนไลน์เนาะเราปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะกฎระเบียบต่างๆนะคะก็จะมีบอกว่าเรามาจากเที่ยวบินอะไรนะคะ จากประเทศอะไรนะคะ การก็มาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ บินมากับ Air France นะแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้การก็จะมาให้ดูว่าวันนี้เป็นกับข้าวมื้อแรกของการนะคะ โรงแรมที่การได้ก็อยู่รัชดานะคะ ไม่ได้ไกลมากนะคะ ก็ได้มาค่ะข้าวนะคะข้าวสวยนะคะ เป็นน่าจะเป็นข้าวหอมมะลินะแล้วก็มีไข่ต้มหนึ่งใบนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานนี้น่าจะแกงเขียวหวานไก่นะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นขนมหวานก่อน เป็นเฉาก๊วยนะคะ ไม่หวานมากอร่อยนะคะ แล้วก็น้ำ การก็ใช้แก้วกาแฟนะคะ และน้ำที่โรงแรมให้เป็นขวดใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นขวดใหญ่แบบนี้นะคะ ให้มาทั้ง3แพ็คเลยนะคะ โอ้โห เยอะมากเลย โอเค กับข้าวมื้อแรกนะคะ หลังจากที่ไปฝรั่งเศสมานะคะ เดี๋ยวจะชิมก่อน กับข้าวอร่อยค่ะแม่ครัวทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะ เป็นแกงเขียวหวานกะทินะคะ แล้วก็ รสชาติเผ็ดกลางนะสำหรับการก็รสชาติเผ็ดกลางนะคะ Wi-Fi ก็มี Wi-Fi ให้นะคะ โรงแรมก็มี Wi-Fi ให้ อ๋อ โอเค เดี๋ยวแต่ละวันนะคะ การกักตัว 15 วันนะคะ แต่ละวันเดี๋ยวการจะมารีวิวให้ดูนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะกักตัวเป็นยังไงบ้างนะคะ ห้องก็กว้างขวางดีนะคะ เป็นห้องแอร์นะคะ แล้วก็มีหน้าต่างนะ แต่ไม่มีระเบียงนะคะ ก็สามารถที่จะนั่งทำงานได้นะคะ นั่งพักผ่อนได้สบายๆเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นการก็ขอไปกินข้าวมื้อแรกของการก่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ